มนุษย์ป้าพาเที่ยว ต่อให้มันลุ้นระทึกแค่ไหนมนุษย์ป้าก็จะพาไปลุย ต่อให้มันหวาดเสียวแค่ไหนมนุษย์ป้าก็จะพาไปเอง จะไปปีนเขาหรือลงแก่งในสุดแรงป้าก็ยังสู้ตาย เพราะป้ามี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการมนุษย์ป้าพาเที่ยว รายการที่พาคุณเปรี้ยวกระวงใจเปรี้ยวฟ้าลืมคำว่าแกมีแต่คำว่าเก๋าเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมเจ้าขาขนาดนี้ยายก็อยู่ที่นี่ค่ะ ดอยช้างคอฟฟี่ค่ะ ยายจะมาตามหาความจริงค่ะว่า ประวัติความเป็นมาของกาแฟดอยช้างเนี่ยนะคะ ที่เขาว่ากันว่าสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย และความหอมกลุ่นกลิ่นกาแฟดอยช้าง ดังไปถึงทั่วโลกถึงระดับสากลเนี่ยมันมีความเป็นมายังไง อยากรู้อยากทราบตามยายเข้าไปหาผู้รู้ด้านในกันเลยนะคะ เชิญค่ะ ดอยช้างทำไม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยาย
กรรมการผู้จัดการกาแฟดอยช้างแห่งนี้ละค่ะ ท่านขารบกวนเล่าประวัติความเป็นมาของกาแฟดอยช้างให้ยายฟังสักนิดเถอะนะคะ ว่ามันเป็นมายังไงนะคะ
ยายเห็นไหมครับเดี๋ยวนี้มีต้นไม้
ค่ะ
สมัยแต่ก่อนไม่ใช่แบบนี้นะครับสมัยแต่ก่อนเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันเป็นเขาหัวโล้ง30
เหรอคะ
ปี 40 ปีที่แล้วเนี่ย
โอ
ด้วยพระม้หากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านเนี่ยก็คือรัชกาลที่
ค่ะ
9 นะครับ
ค่ะ
ท่านเอากาแฟให้พี่น้องชนเผ่าเนี่ยมาปลูกกาแฟ
ค่ะ โอ้โฮ
จากปลูกฝิ่นมาเป็นกาแฟเริ่มแรกนะครับ40 ครอบครัว
ค่ะ โอ้โฮ
ครับ 40 ครอบครัวก็จะมีอยู่3ชนเผ่านะครับ
ค่ะ
คุณยาย
ค่ะ
มี
ค่ะ
1ก็คือเป็นพี่น้องอาข่า
ค่ะ
แล้วก็คือที่นี่เนี่ยมีประชากรทั้งหมดอยู่ประมาณ 1,200 ปัจจุบันนะครับ
โอ้ค่ะ
มี 1,200 ครอบครัว
ค่ะอืม
ก็คือเริ่มจากตัวนั้นในจากโครงการพระราชดำริของพระองค์ท่านเนี่ยก็คือจะปลูกฝิ่นมาเป็นกาแฟครับปัจจุบันตัวนี้เนี่ยพื้นที่เพาะปลูกทั้งหมดเนี่ยมีอยู่
ค่ะ โอ้
30,000 ไร่ให้คุณยายไปดูที่สวนกาแฟด้วยวันนี้ผมจะพา
โอ้ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวจะได้เจาะลึกไปทุกที่ทุกส่วนเลยดีไหมคะท่านวันนี้
ดีเลยครับคุณยายคุณยายจะได้เล่าให้กับลูกหลานฟังด้วยว่ากาแฟดีๆตัวหนึ่งของโลกเนี่ยมันอยู่ที่ประเทศไทย
ค่ะ ใช่ไหมคะ ค่ะ อุ๊ยยายฟังแล้วก็ปิติใจ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่นะคะ แล้วก็อีกอย่างก็ต้องขอชื่นชมคุณอาเดลด้วยนะคะ ที่ผลิตกาแฟคุณภาพจนเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกเลยทีเดียว นี่ยายก็อยากรู้อยากเห็นอีกแล้วค่ะคุณอาเดียวขานี่มาเอากาแฟอะไรเหรอคะเนี่ยมันทำไมมันหลากหลายแล้วก็ยายนึกว่าถั่วนะคะ ใช่ถั่วไหมคะเนี่ย
ไม่ใช่คุณยายอันนี้มันเป็น
เหรอคะ
กาแฟอันนี้มันไม่ใช่ถั่วนะครับ
เหรอคะ
อันนี้ยายต้องรู้ว่าอันนี้เขาเรียกว่าคือกาแฟกะลา
อ๋อนี่กาแฟกะลาเหรอคะอย่าเหรอคะเหรอคะโอ
กะลานะครับ อันนี้คือกาแฟกะลาคุณยายเนี่ย
้ เป็นสายพันธุ์ของเขาเหรอคะ
กาแฟที่พระราชทานมาปลูกที่นี่นี่เป็นกาแฟอาราบิก้าของในหลวงสมัยเมื่อตั้งแต่ปี
ค่ะ ค่ะ
12อะครับ
ค่ะ
พระองค์ท่านต้องการอยากจะให้พี่น้องชาวเขาเนี่ย
โอ
จากการปลูกฝิ่นมาเป็นกาแฟ
้ ค่ะ
นี่คืออาราบิก้าอาราบิก้านี่มันต้องอยู่ใต้ร่มเงานะครับ
อ๋อ ค่ะ
การปลูกกาแฟนี่นะครับ
ค่ะ
ก็คือการปลูกป่าการได้ป่าคืนแล้วจากนี้คืออันนี้คือกาแฟก่อนที่จะมาถึงตัวนี้นะคุณยาย
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
จะมีกาแฟเชอรี่เขาเรียกที่แดงๆยายเคยเห็นไหมสี
ลูกแดงๆเม็ดแดงๆเหรอคะอ๋อๆเคยเห็นในรูปใช่ๆเหรอคะ
ลูกแดงๆใช่ใช่ใช่ นั่นนะเดี๋ยวผมจะพาไปดู ก่อนที่จะมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดู
อุ๊ยตายแล้วดีจังเลยค่ะ
และอันนี้คือ
นี่อะไรคะ
กาแฟสารนะครับคุณยายครับ
เหรอคะ
อันนี้คือกาแฟสารอันนี้
โอ้โฮ
หลังจากกระเทาะเปลือกตัวนี้เสร็จปุ๊บ
ค่ะ
อย่างนี้นะครับอันนี้คือ
อ๋อกระเทาะเปลือก
อันนี้เขาเรียกว่ากาแฟกะลา
ค่ะ
และมันเป็นกาแฟสารเดี๋ยวผมจะให้คุณยายไปดู
เหรอคะ
ว่ากว่าจะมาเป็นกาแฟที่หลังจากที่อันนี้ปุ๊บแล้วไปกินไปดื่มทุกวันนี้คุณยายดื่มกาแฟไหมครับ
ค่ะ ดื่มสิคะยายชอบมากเลยล่ะค่ะยิ่งกาแฟดอยช้างนี่ดื่มประจำเลยค่ะ
อย่างนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดู
โอ้โฮจะได้เห็นทุกขั้นตอนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
งั้นรบกวนท่านพายายไปดูหน่อยได้ไหมคะไปทางไหนดีคะท่านคะ
ยินดีครับยินดีครับคุณยายครับ เชิญครับท่านนี้คุณยายไหวไหมครับ
ทางนี้เหรอคะ ไหวค่ะยายแข็งแรงมากอันนี้ยายเอาไปด้วยนะคะเนี่ย
เชิญเชิญคุณยายเชิญเชิญเชิญ
ตายแล้วอุ๊ยตายแปลกใจมากเลยค่ะ
ครับคุณยายครับเชิญครับ ครับ
ดีนะคะเนี่ยเราจะได้รู้ได้เห็นกันนะคะ
มนุษย์ป้าพาเที่ยว มนุษย์ป้าพาเที่ยว
สนับสนุนโดยเควิน่ากลิ่นสกัดจากธรรมชาติสำหรับไล่ยุงและแมลง
นี่คือต้นกาแฟที่เมื่อกี้ที่ผมบอกให้มาดูว่าสวนกาแฟ
นี่เหรอคะ
อยากจะให้ยายเก็บด้วยว่ากาแฟเป็นยังไงบ้าง
เนี่ยเหรอนี่คือต้นของเขาเหรอคะเนี่ย
นี่ยายอันนี้คือกาแฟ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
อันนี้ยังไม่สุกนะครับคุณยาย
เหรอคะ
นี่คือกาแฟที่สมัยที่เมื่อก่อนนะครับมีแต่ฝิ่นเท่านั้น
ค่ะ เหรอคะ
ครับยายเคยเก็บกาแฟไหมครับคุณยาย
ไม่เคยเลยค่ะนี่ก็เพิ่งเห็น
ยายต้องมาเก็บนะครับ
เหรอคะเนี่ย
เนี่ยคือเดือนพฤศจิกายนก็จะสุกแล้ว
อ๋อเหรอคะเวลาสุกมันจะเป็นสีเหลืองเหรอคะหรือยังไงคะ
เนี่ยยาย เนี่ยผมจะให้ดูนี่
ค่ะท่าน
เริ่มสุกครับยาย
อ๋อนี่เหรอคะ
อันนี้เขาเรียกว่าคือที่เมื่อกี้ผมบอกว่าเชอรี่ไงยาย
อ๋อมันเป็นสีแดงเหมือนลูกเชอร์รี่อย่างงี้เลย
อันนี้สีแดง อันนี้เริ่มจะสุกแล้วคุณยายครับ
อ๋อนี่กำลังเริ่ม
ครับยายครับเชิญครับ
ค่ะ
จะได้ดูว่าคือกระบวนการในการทำงานของกาแฟเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
กระบวนการ process ต่อไปก็คือเราจะดูว่าคือเกษตรกรทุกคนนี่นะต้องรู้เลยว่ากาแฟที่เรารับซื้อเนี่ยรับซื้อเฉพาะเมล็ดที่สุกเท่านั้น
ค่ะ อ๋อ
มีบาร์โค้ดเราจะยิงบาร์โค้ดปุ๊บเนี่ยชั่งกาแฟ
อ๋อ ตรงนี้
ใช่ครับคือทั้งรถทั้งอะไรทุกอย่างมันก็ชั่งอยู่กับอันนี้เลยกระบวนการ
ค่ะ
process ต่อไปคัดแยกเสร็จเราก็ต้องไปดูที่เทกาแฟ
ที่ไหนคะ ค่ะ
ลงไปในบ่อมันมีเมล็ดที่ ดีกับไม่ดีมันก็จะแยกออกจากกัน
อ๋อ
เราจะเอาเมล็ดที่ดีที่สุดเท่านั้นที่จะเอามากระเทาะเปลือกเราก็เอาไปตากกาแฟ
ค่ะ โอ
ตากก็คือตากในนี่ลานตากที่
้ ค่ะ
มีแดด
อืม
อย่างน้อยนะครับคุณยาย
ค่ะ
ก็คือ 7-8 วันขบวนการต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า
โอ้โฮ
คุณยายต้องแบกกระสอบด้วย
อุ๊ยตายแล้วไปสิคะท่านชวนคุณผู้ชมด้วยไปทางนี้ใช่ไหมคะโอ้โฮกระบวนการ
เชิญครับคุณยายครับเดี๋ยวมา เชิญคุณยายทางนี้ ไหวนะครับ ตรงนี้เลยครับคุณยายครับตัวนี้คือเอารถใหญ่ที่เรามีอยู่เนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยคือเอามาจอดตัวนี้
ค่ะ นี่เหรอคะ ค่ะ
พร้อมที่จะไปตาก นี่แหละครับคุณยายครับนี่คือกาแฟที่เราผ่านเมื่อกี้ที่ตากอยู่นะฮะเรามาเก็บไว้ตรงนี้เลย
ค่ะ อ๋อ นี่เหรอคะเนี่ย
ต้องแบกทั้งหมดเลยนะคุณยายฮะ
จะไหวเหรอคะเนี่ยดูท่าทางแล้วยายจะโดนเมล็ดกาแฟทับตายก่อนนะคะท่านขาโอ้โฮ
ยายต้องแบกไม่แบกไม่ได้
จริงเหรอคะ
ไม่งั้นจะบอกลูกหลานได้ยังไงว่าคือกาแฟมันหนักหรือเบา
โอ้โฮ
นะครับคุณยาย
ตายแล้วสุดยอดเลยค่ะคุณผู้ชมหลังจากนี้
หลังจากนี้นี้ผมต้องเอาไปกระเทาะเปลือกอีกทีนะยังไม่เสร็จนะครับคุณยายครับ
โอ้โฮ
เดี๋ยวผมพาคุณยายไปด้วย
ลุยอีกเหรอคะเนี่ย
ลุยครับคุณยายเชิญครับ
ไปเลยค่ะโอ้โฮสนุกจริง
เนี่ยยาย
ค่ะ
ตัวนี้แหละคือเราจะเอากาแฟที่บ่มไว้เนี่ยคือ 8 เดือนเอามาลงตัวนี้
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ลงตัวนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะมีการกระเทาะเปลือกสีเสร็จปุ๊บ
อ๋อ ค่ะ
มันก็ออกมาตรงนั้นนะครับคุณยาย Peaberry A
ค่ะ
Double A
โอ้โฮ
เกรด A B C D ครับแยกเกรดเสร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราก็เอามายิงด้วยเครื่องสีเพราะว่าเมล็ดบางที่เนี่ยมันมีตำหนิบ้างแมงเจาะบ้างเราไม่รู้เพราะฉะนั้นเราต้องคัดแยกให้หมดเราต้องเอาคุณภาพเป็นที่ตั้ง
ค่ะ โอ้โฮ
เนี่ยยายครับคัดกาแฟ
ค่ะ นี่เหรอคะอ๋อที่บอกว่าคัดด้วยมือแบบนี้กัน
เม็ดไหนที่ไม่สมบูรณ์เราก็คัดออก
อ๋อเหรอคะ
เนี่
มันต้อง
ยยายเห็นไหมครับเม็ดที่อันนี้เป็นสีขาว
เม็ดยังไงคะ โอ้อย่างงี้ก็คือไม่ผ่าน
สีที่ไม่เหมือนไม่ผ่านนะครับ
ไม่ผ่านมาตรฐานและไอ้เม็ดที่เสียๆหายๆนี่เราเอาไปทำอะไรต่อคะท่านคะ
เราไม่ใช้ครับคุณยายเราก็เอาไปทำเป็นสบู่
สบู่ได้ด้วยเหรอคะ
กาแฟคุณยาย
อ๋อที่มันถูผิวเรานี่
ใช่อันนี้คือ cosmetic เราไปใช้กับสบู่อันนี้แหละครับคุณยายของดอยช้างจะไปใช้ในคือสบู่เลย
โอ้ ค่ะ โอ้โฮมีประโยชน์ทุกอย่างเลยทีเดียวนะคะเนี่ย
ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ว่าคั่วกาแฟยังไง
โอ้โฮ
นี่เป็นเครื่อง
นี่ยังทานไม่ได้อีก
ยังอันนี้คือยังทำไม่ได้
อื้อฮื
เดี๋ยวผมพายายขึ้นไป
อ ค่ะไปดูเลยค่ะไหวค่ะยายต้องไปตามหาให้ได้ไปทางไหนคะทางนี้เหรอคะ
ไหวไหมครับคุณยายเชิญ นะ ตามเลยครับคุณยายเชิญ ยายอันนี้เราจะ
ค่ะท่าน
พาไปดูว่าคือคั่วกาแฟยังไงเดี๋ยวให้ยายดูด้วยว่าคั่วกาแฟเนี้ย
เครื่องมันเหรอคะเนี่ย
นี่แหละครับคุณยาย
โอ
เราเอามาจากอิตาลี
้ เนี่ยเหรอคะ
เครื่องนี้สามารถคั่วได้อยู่99โปรไฟล์
อื้อฮือ
เพราะคนเนี่ยการดื่มกาแฟเนี่ยจะไม่เหมือนกันแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ โอ้โฮ เหรอคะ
เดี๋ยวจะพาคุณยายไปดูตัวนี้
โอ้โฮ
ว่าคั่วยังไงบ้าง
ค่ะ
คือเมื่อกี้เราคัดเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณยาย
ค่ะค่ะ
นี่คือควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยคุณยาย้
โอ
เนี่ยน้องเขาคุมผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ โอ้ค่ะ
เขาต้องมาเรียนรู้พอคั่วเสร็จปุ๊บนะคุณยาย
ค่ะ
เราก็เอาไปแพ็ค
พร้อมชงเลย
พร้อมที่จะชงเลยเชิญครับคุณยายครับเดี๋ยวจะให้ดู
โอ้โห ค่ะค่ะ ค่ะแล้วอยากตรงนี้ไปไหนต่อคะ
หลังจากนี้ปุ๊บเราจะต้องไปซีลแล้วนะคุณยายใส่ในถุงกันอันนี้เลยครับที่เราจะส่งไปให้กับลูกค้าเอาไปชงเอาไปเลยนี่คือกาแฟดอยช้าง
ค่ะ ซิลตรงไหนคะ ค่ะ โอ้โห
เนี่ยให้คุณยายดูแล้วในนี้คุณยาย
ค่ะ
จะมีชนเผ่าของพวกเราเนี่ยทั้งหมดเลยในซองในอะไรทุกอย่างมันจะมีบอกหมดเลยว่า
อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะ
มาจากที่ไหนยังไง
ชายในนี้คือใครคะเนี่ยท่านนี้คือใครคะเนี่ย
คุณพ่อครับ
อ๋อเป็นคุณพ่อของท่านเหรอคะเนี่ยโอ้นี่แหละค่ะผู้ก่อตั้งดอยช้างนี่เองใช่ไหมคะสุดยอดจริงๆเลยค่ะโอ้ยเลอค่าจริงๆแล้วก็ถึงขั้นตอนสุดสำคัญที่สุด
ใช่ครับอันนี้คุณพ่อ ใช่ครับคุณยาย ยายต้องไปดื่ม
ที่ไหนคะตรงนี้เลย
ร้านกาแฟครับคุณยายครับ
ไปเลยค่ะ
วันนี้คุณยายก็มาชิมแล้วขอบคุณคุณยายนะครับ
ค่ะ
ก็คือพาพี่น้องทุกๆคนมาชิมได้นะคุณยายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอกาสหน้าอยากจะให้คุณยายมาชิม
ค่ะ
มาดูว่าคือสิ่งที่เราทำ
ค่ะ
อะไรบ้าง
โอ้สุดยอดค่ะ
นะครับคุณยายขอบคุณมากครับคุณยายครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านเช่นกันนะคะที่กรุณา
ครับ ครับ
มนุษย์ป้าพาเที่ยว มนุษย์ป้าพาเที่ยว
สนับสนุนโดย PTT Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว
สวัสดีครับ พบกับผมพลังพิทักษ์โลก น้ำมันเครื่องมีความสำคัญต่อรถยนต์ของท่าน เมื่อน้ำมันเครื่องอยู่ในระดับที่ต่ำกว่ากำหนด อาจมีผลเสียต่อเครื่องยนต์ทำให้เสื่อมสมรรถนะ และกินน้ำมันเยอะกว่าปกติ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องตรวจสอบระดับน้ำมันเครื่องอยู่เสมอ เราจึงมีวิธีในการตรวจสอบระดับน้ำมันเครื่องที่ทำได้ง่ายและใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีมาฝากกันครับ 1. ควรตรวจสอบในขณะที่เครื่องยนต์เย็นจะดีที่สุด 2. สวมถุงมือป้องกันแล้วดึงแท่งวัดระดับน้ำมันเครื่องออกมา เช็ดให้สะอาดด้วยผ้า แล้วใส่กลับคืน รอสักพักแล้วดึงแท่งวัดออกมาอีกครั้ง เพื่อตรวจดูระดับน้ำมันเครื่อง 3. ระดับน้ำมันเครื่องควรอยู่ระหว่างเครื่องหมายสูงสุดและต่ำสุดบนแท่งวัดระดับ 4. ถอดฝาครอบตัวกรองน้ำมันออก เพื่อเติมน้ำมันเครื่องลงไปในเครื่องยนต์ โดยใช้กรวยในปริมาณที่เหมาะสม ทำซ้ำขั้นตอนที่ 2 และ 3 เพื่อตรวจดูระดับน้ำมันจนได้ระดับที่กำหนด 5. ใส่แท่งวัดระดับน้ำมันเครื่องกลับเข้าที่เดิม และปิดฝาครอบตัวกรองให้แน่น หลังจากการตรวจสอบและเติมน้ำมันเครื่องเสร็จแล้ว ควรทำความสะอาดให้เรียบร้อย และที่สำคัญควรแยกกระป๋องน้ำมันเครื่องและน้ำมันเครื่องที่ใช้แล้วทิ้งในที่ที่เหมาะสม เช่นเดียวกับโครงการแยกแลกยิ้มที่เชิญชวนให้ท่านแยกขยะทิ้งลงถังให้ถูกสีถูกประเภท เพื่อนำขยะไปขาย และนำรายได้มาช่วยเหลือสังคมด้านต่างๆ เพียงแค่นี้ท่านก็มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคมได้แล้วครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.yeklekyim.com สำหรับวันนี้ผมและพลังพิทักษ์โลกต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
มนุษย์ป้าพากิน
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตาปลาหมึก
โอ้โฮ
ขออนุญาตแนะนำคุณยายครับอันนี้จะเป็นอาหารสไตล์ยุโรปนะฮะก็จะเป็นจำพวกสเต็ก
อ๋อเหรอคะ โอ
ที่มาให้คุณยายได้ทานในวันนี้ก็จะเป็น
้ ค่ะ
เมนูที่ค่อนข้างขายดีนะครับ
อ๋อเป็น Recommend เป็นเมนูที่ลูกค้ามาก็ต้องสั่งรับประทานกัน
ครับผม ครับผม
อย่างงี้ดีไหมคะจะได้ไม่เป็นการเสียมารยาทเดี๋ยวเราคุยกันไปชิมกันไปนะคะ
ครับ ได้ครับคุณยายครับ
จะได้ดูกรุบกริบนะคะอุ๊ยตายแล้วราวกับดินเนอร์หรูอันนี้คือน้ำองุ่นเหรออะไรคะเนี่ย
ครับผม น้ำองุ่นครับผม
อ๋อนี่น้ำองุ่นใช่ไหมคะเดี๋ยวขอชิมน้ำองุ่นก่อนนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
อื้อฮือ อ้ายสดชื่นค่ะเรียกน้ำย่อยดีๆค่ะ
ครับผม
มาเลยค่ะอาหารยุโรปสไตล์ยุโรปใช่ไหมคะ
ครับคุณ ครับคุณยาย
เมนูแรกที่อยากจะให้ยายลองริมชิมรสอะไรดีคะคุณ
ครับตัวแรกที่จะแนะนำคุณยายนะครับจะเป็น สเต็กแกะครับผมจากนิวซีแลนด์
สเต็กแกะจากนิวซีแลนด์เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
รบกวน อยากลองชิมอะค่ะ
คุณยาย ครับขออนุญาต
ขออนุญาตนะคะ
ครับคุณยาย
โอ้ขอบพระคุณมากค่ะสุภาพบุรุษหนุ่มนะคะขออนุญาตนะคะดิฉันจะ
นี่นะครับ ครับ
หั่นสเต็กเนื้อแกะเนี่ยนะคะ
ครับผม
โอ้โฮน่ารับประทานมากเลยค่ะ หอมนะคะ
หอมไหมครับครับผม เป็นยังไงบ้างครับคุณยาย
อืม มีความนุ่มหวานหนุบหนับนะคะแล้วน้ำซอสน่ะมันมีแบบเย็นๆด้วยอะค่ะมันคืออะไรอะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ เป็นซอสมิ้นท์ไงครับก็คือจิ้มเข้าไปจะมีรสชาติสดชื่นทำให้สดชื่นนะครับไม่รู้สึกเลี่ยน
อืม โอ้โฮสดชื่นจริงๆค่ะแล้วก็ไม่เลี่ยนอย่างที่ว่านะคะเมนูต่อไปจัดมาค่ะ
ครับผม ครับตัวต่อไปนะครับอยากแนะนำเป็นอันนี้ครับซี่โครงหมูอบบาร์บีคิวครับ
อื้อฮือ
ครับ
อันนี้เป็นตัวอบเมื่อสักครู่นี้เป็นย่างเดี๋ยวจะต้องขออนุญาตลองสักนิดนะคะไม่ทานด้วยกันเหรอคะคุณขา
ใช่ครับ ครับผม ทานเลยครับ
ค่ะ
ให้คุณยายอิ่มก่อน
มันต้องหั่นยังไงอะคะเนี่ยซี่โครง
เอาไปทั้งชิ้นครับหนีบเลย
ยกมาทั้งชิ้นอย่างงี้เลยดีกว่านะคะ
ครับผม ครับผม
นะคะขออนุญาตนะคะคุณผู้ชมขานี่ค่ะแล้วเวลาหั่นต้องหั่นอย่างงี้เหรอคะ
ครับ หั่นตามร่องครับ
อืม อืม
ครับหั่นเป็นชิ้นแล้วก็จิ้มกับน้ำซอสบาร์บีคิวสูตรเฉพาะของเราเหมือนกัน
อืม รสมากค่ะ
ครับ รสชาติ
ไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยค่ะพอกัดเข้าไปนะคะอร่อยอร่อยมากเลยทีเดียวค่ะ
ครับผม
มันเป็นการอบที่ละมุนละไมแสดงว่าอุณหภูมิในการอบเนี่ยดีมากนะคะเพราะทำให้ซี่โครงหมูเนี่ยมีความกรอบนอกนุ่มในแล้วข้างในเนี่ยยังหวานอยู่เลยนะคะคุณขาซอสบาร์บีคิวก็ล้ำเลิศค่ะ
ครับ ครับผม
ต่อไปเลยค่ะจะรอช้าอยู่ใหญ่นะคะ
ตัวต่อไปนะครับเป็น
ค่ะ
เนื้อสันในออสเตรเลียครับผม
เนื้อสันในจากออสเตรเลียเลยทีเดียวเป็นเนื้อสันในย่างค่ะคุณผู้ชมเนื้อเนี่ยเป็นการย่างที่ดีนะคะข้างในยังเป็นสีแดงอยู่เลย
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับต้อง
ฉันเห็นต้องลองชิมนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ครับผม
เนื้อนุ่มมากเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
ข้างในนี่มีความหวานฉ่ำนะคะโอ้ยตายแล้วไม่รู้จะเลือกเมนูไหนเลยเอาหมดทั้ง3เมนูเนี่ยค่ะอร่อยจริงเอาแต่ยังไม่หมดอีกหรอคะเนี่ย
ครับผม อ๋อยังเหลืออีกอันนะคุณยาย ยังเหลืออีกอันหนึ่งครับ
อะไรคะอันนี้
ขออนุญาตแนะนำตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้จะเป็นขาหมู
ค่ะ ขาหมูเหรอคะ
ขาหมูเยอรมันฮะครับผม
ขาหมูเยอรมัน
เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้ม น้ำจิ้มคล้ายๆคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ไม่ใช่
อ๋อเราเป็นน้ำจิ้มอะไรงั้นเดี๋ยวยายขออนุญาตลองนะคะผู้ตายขาหมูมีความกรอบนะคะเนี่ยเสียงหั่นลงไปค่ะคุณผู้ชมค่ะกรอบกรุบเลยทีเดียวค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แสดงว่าขาหมูของเขาเนี่ยคัดสรรมาอย่างดีแล้วก็วิธีการทอดเนี่ยจะต้องควบคุมอย่างดีเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ มีความเผ็ดหวานเปรี้ยวลงตัวแล้วขาหมูทอดเนี่ยก็มีความกรอบนอกนุ่มในไม่อมน้ำมันถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารสไตล์ยุโรปทั้ง4เมนูที่จัดมาวันนี้ค่ะยายหวังดีให้10
ครับ ครับ
10 10เลิศเลิศสุดยอดจริงๆเลยค่ะคุณอาร์ตค่ะ
ครับ ครับผม
เลอค่ามากเลยถ้าเกิดคุณผู้ชมของยายอยากจะมารับประทานอาหารยุโรปสไตล์นี้ค่ะอร่อยๆเนี่ยต้องมาที่ไหนคะ
ครับ ที่ Village Farm ครับเปิดทุกวันนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะยายต้องขอกราบขอบพระคุณคุณอาร์ตมากนะคะขอบพระคุณค่ะโอ้ยได้ทานอาหารสไตล์ยุโรปแบบนี้นะคะชนแก้วหน่อยนะคะ
ครับครับคุณยายครับ อ๋อครับ <chuckles> ครับ
ก่อนจากกันต้องขอกราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีปตท. เดอะบิวตี้อาร์ตน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกและร้านกาแฟณตริงชันครอบหวังดีและรายการมนุษย์ป้าพาเที่ยวและท่านอเดลต้องขอกราบลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ ท่านขาโรค่ะ
ต่อให้มันลุ้นระทึกแค่ไหนมนุษย์ป้าก็จะพาไปลุย ต่อให้มันหวาดเสียวแค่ไหนมนุษย์ป้าก็จะพาไปเอง
นับเนื่องแต่โบราณ มนุษย์เราต้องการที่จะเอาชนะความชรา เสริมสร้างสมรรถนะ และรักษาโรคภัยไข้เจ็บ เราจึงพยายามเสาะแสวงหาสรรพคุณอันเป็นเลิศจากสมุนไพรชนิดต่างๆ เพื่อบำรุงร่างกายและช่วยชะลอวัย โดยหนึ่งในนั้นก็คือถั่งเช่าสีทองสายพันธุ์ทิเบต ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าอุดมด้วยสารคอโดซิปิน อันมีสรรพคุณที่หลากหลาย เช่น ช่วยปรับสมดุลในร่างกาย ช่วยการนอนหลับ ลดระดับน้ำตาลในเลือด บำรุงสมอง ตับ ไต หัวใจ สายตา ยับยั้งการเกิดมะเร็ง รักษาอาการภูมิแพ้ เสริมสมรรถภาพทางเพศท่านชาย แก้อาการวัยทองในสตรี และด้วยสรรพคุณนี้ ขอดิพีจึงนำถั่งเช่าสีทอง สายพันธุ์ทิเบต มาผสมรวมกับโสมสายพันธุ์ดี บรรจุไว้ในแคปซูลขนาด 500 มิลลิกรัม โดยมีปริมาณถั่งเช่ามากถึง 450 มิลลิกรัม ขอดิพีถั่งเช่าผสมโสม เพื่อบำรุงร่างกาย เสริมสร้างสมรรถนะ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ขอดิพีถั่งเช่าผสมโสม 1 กระปุก 30 เม็ด ราคา 990 บาท สั่งซื้อ 2 กระปุกจากราคาปกติ 1,980 บาท หากโทรตอนนี้ลดเหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น ขอดิพีถั่งเช่าผสมโสม ขอดิพี